เกมจริงหรือมั่วนะฮะกติกาเราจะมีประโยคปริศนาให้นะครับผมหลังจากประโยคปริศนาจบเราให้กดตอบว่าจริงหรือมั่วถ้าตอบถูกได้คะแนนในข้อนั้นไปถ้าตอบผิดคะแนนเป็นของอีกฝั่งหนึ่งทันทีใครทำได้5คะแนนก่อนทีมนั้นพาคนทางบ้านเข้าไปชิง 10,000 บาท
พี่แฟรงค์เราเขาปรึกษากันได้ไหม
ปรึกษาได้แต่ต้องนั้นมั่นใจนะว่าต้องเร็วกว่าทีมตรงข้ามเขากดคำตอบก่อนเขาก็ได้คะแนนคนนั้นไป
จริงค่ะ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะเฮ้ยฉันชอบเกมนี้
ถ้าพร้อมแล้ว ประโยคปริศนา ก็คือ ไอ้ยามีไฟ <laughs> ขาซ้ายอยู่ด้านซ้ายของขาขวา จริง จริงเหรอ
จริงไหมอ่ะ
จริง
จริงเหรอ
จริงเหรอข้างในขาในขาขวา
นี่ขาขวา
ขาขวา
ขาขวา
ข้างไหนข้างซ้าย
ข้างนี้
ข้างนี้ข้างไหนข้างซ้าย
ข้างนี้
ข้างนี้ข้างซ้ายนะอยู่ด้านซ้าย
ของขาขวา
ของขาขวา
ใช่
จริงจริงถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่จริง ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เสมอไป
ทำไม
มันขึ้นอยู่กับมุมมอง
ขาคนปกติสิ
มันไม่ใช่
ไม่คือพยายามแก้ต่างให้ มันเป็นคำตอบที่ผิด
เอาล่ะตอนนี้นะฮะทีมของมะปรางและดาวนำเรา1คะแนน ข้อต่อไปข้อ2ประโยคปริศนา ก็คือ ไอซ์พาริสและเจเจร้องเพลงรักติดไซเรน
ถูกดิถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอถูก
ถูกไหม
ร้องยังไงร้องยังไง
ไอซ์พาริสคนเดียวไม่มีเจ แกสนิทกับเขาแกตอบผิดได้ยังไงอะ
จริงเหรอ
ว้ายไม่ฉลาดเลยอ่ะ
พี่บอกว่าเขาพูดตอบจริงแล้วมันผิดอ่ะ
ผิดยังไงก็ผิด
แล้วที่ถูกมันคืออะไรคะ
ไอซ์ร้องคนเดียวเจเจไม่ได้ร้อง
ไม่ไอร้องกับแพรวา
ใช่แต่หมายถึงสองคนเขาบอกว่าทั้งไอซ์และเจเจร้องไงจริงๆเพลงนี้ไอซ์ร้องคนเดียว
อ๋อถ้าจะมีคู่ก็คือแพรวา
ใช่
แต่ถ้าเขาไปร้องคาราโอเกะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
หรือเปล่า เขาก็เคยร้องด้วยกันบนเวทีไง
โอ้ยอย่ามาแถเลย โอ้นี่แถเก่งมาก
เมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่ไอซ์กับเจเจเป็นไอซ์กับแพรวา
ไอซ์กับแพรวา
อ้าวไอซ์กับแพรวาจริงด้วยเพราะฉะนั้นตอบจริงผิดครับผม